จุดชมวิวผาหัวนาคค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยัยอุ๊พามาเที่ยวชัยภูมินะคะ ที่นี่ จุดชมวิวผาหัวนาคนะคะ วันที่ยัยอุ๊ถ่ายทำเนี่ย ทั้งลมทั้งฝนนะคะ แต่ก็สวยมากค่ะ เป็นวัฒนอุทยานนะคะ เดี๋ยวก็ไปเที่ยวใกล้ๆกันก็ยังมีมอหินขาวอีกที่นะคะ ทางลงสวยงามมากค่ะ
เฮีย โอ้วิว แรงมากเลย
เก็บไว้แหละมันทำอะไรไว้น่ะ
Yeah, kommer lidt til vejret.
ดูมันฤดูมันเดือนหน้า มันที่เป็นทะเลหมอกหมดเลย
นี่หน้าผานะ เหรอ บอกไอ้โกนเหลงนะ ดูวิวไหมคะ ลิลลี่ ก็ตกลมก็แรง จุดชมวิวค่ะ จุดชมวิวค่ะ มอหินขาวค่ะ ไทยแลนด์อันซี มอหินขาวจังหวัดชัยภูมิค่ะ มอหินขาวค่ะ อันนี้ที่มอหินขาวนะคะ ชัยภูมิค่ะ วนอุทยาน หิน มอหินขาวค่ะที่นี่ อุทยาน มอหินขาว อุทยานมอหินขาวค่ะ